แซนด์วิชไข่ดาวโบโลน่า สวัสดีค่ะ มาทำแซนด์วิชกันค่ะ วันนี้ลงแนวทางเป็นแซนด์วิชไข่ดาวโบโลน่าค่ะ ไข่ดาวทอดในกระทะหลุม โบโลน่านึ่งในน้ำร้อนประมาณสามนาทีค่ะ นึ่งในน้ำเดือดจัดสามนาที ทาน้ำแซนด์วิชให้ทั่วขนมปังเลยค่ะ ทาทั้งสี่แผ่นเลยนะคะ แต่ละแผ่นทาให้ทั่วค่ะ ตรงไหนทาไม่ทั่วก็ป้ายป้ายให้ทั่วค่ะ เวลาลูกค้าทานจะได้อร่อยทุกคำ อร่อยจนคำสุดท้ายค่ะ น้ำแซนด์วิชเป็นสูตรของทางร้านค่ะ เป็นน้ำแซนด์วิชทำเอง ทาให้ทั่วเลยจ้า ฉ่ำๆ ใส่ไข่ดาวค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยหั่นแน่เป็นรูปหัวใจ สวยงามค่ะ ใส่โบโลน่านะคะ โบโลน่าจะใช้สองแผ่นค่ะ พับตรงกลางค่ะ พับให้ชนกันตรงกลาง เพื่อเวลาเราตัดออกมาจะได้ดูสวยงามค่ะ ใส่ผักค่ะ ของเราจะใส่เป็นแครอทกับกรีนโอ๊กนะคะ ใส่มากใส่น้อยใส่ตามเราชอบเลยค่ะ ถ้าเขายาวก็หักทบพับเข้าไปค่ะ เอาขนมปังประกบกันเลยค่ะ จัดมุมให้เท่ากัน แซนด์วิชเราจะสวยหรือไม่สวยอยู่ตอนขั้นตอนหั่นนะคะ เวลาหั่นไม่กดไม่ข่มค่ะ ใช้มีดเรื่อยๆลงไป เวลาใช้มีดต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ เราจะใช้กล่องสามเหลี่ยมมาตรฐานค่ะ เป็นกล่องพลาสติก สวยงามค่ะ เวลาใส่อย่ากดลงไปนะคะ ค่อยๆโยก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 ลงไปค่ะ โยกซ้ายโยกขวา เคาะเบาๆค่ะ สวยงามค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ดูย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ